เดี๋ยวเราจะมารดน้ำผักกันนะคะ ผักสลัดของเราก็เก็บกินได้แล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำที่เรารองไว้ เดี๋ยวเราจะมาตักรดน้ำผักเลยค่ะ นี่ก็ไส้บัวด้วยค่ะนี่ น้ำฝนที่เรารองไว้เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นถัง จะมีสองถังอยู่นี่จ้ะ นี่ เราจะมารดในบ้านผักนั่นเองจ้ะ ที่เห็นในกระมังดำก็จะเป็นน้ำที่เรารองไว้เวลาฝนตกนะคะ แต่เวลาเราตัดผักไปทำอาหารนะคะ เราก็จะทำความสะอาดผักอีกรอบค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำนะคะ มารดผักในบ้านผักนะคะ บ้านผักเราก็จะเป็นแผ่นพลาสติกนะคะ เป็นแผ่นใสๆค่ะ แล้วเขาก็เก็บความร้อนดีมากๆค่ะ เวลาแสงแดดจ้าอย่างนี้นะคะ น้ำที่เรารดน้ำผักไปเขาก็จะระเหยเร็วมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักโคลาบิของเรานะคะ เป็นโคลาบิสีม่วงค่ะ ตอนนี้เขาก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เราก็จะปลูกปนกับผักสลัดนะคะ แล้วก็มีแตงกวาค่ะที่เห็น แตงกวาของเราก็กำลังเกี่ยวเกี่ยวหรือพันกับเสานะคะ อากาศก็เริ่มร้อนเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ฝนไม่ตกนะคะ มาแค่วันเดียวเองค่ะ อากาศเริ่มอุ่น ต้นไม้ต้นผักเขาก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ บางทีเราปลูกผักของเราเขาก็ต้องการแสงแดดนะคะ เรารดในบ้านผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปรดที่โฮกบีดกันค่ะ เราจะรดให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แดดก็จะออกค่ะ และแดดก็คงจะแรงมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็เลยต้องใส่หมวกค่ะ ขนาดเวลาหกโมงแล้วนะคะ จะเข้าหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ แดดก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เพราะว่าแดดจะชอบมาในช่วงตอนเย็นๆค่ะ ในเวลาเช้าแสงแดดก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นิดนึงค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ฝนตกดีมากๆค่ะ ตกเป็นอาทิตย์โดยที่ไม่มีแสงแดดมาให้ผักของเราเลยค่ะ
บาย